ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องสมเด็จองค์ปฐม สำหรับคำว่าสมเด็จองค์ปฐม ก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรก องค์แรกหรือองค์ที่หนึ่งเรียกว่าปฐม การที่จะหล่อรูปสมเด็จองค์ปฐม ก็มีอยู่ว่า มีนายแพทย์จรูญ เคยปรารภ ว่าหลวงพ่อเคยปรารภเรื่องสมเด็จองค์ปฐมอยู่เสมอ ทำไมจึงไม่หล่อรูป จึงคิดตั้งใจจะหล่อรูปท่านขึ้นมา ขอเล่าย้อนตอนหลังสักนิดหนึ่ง คือเมื่อประมาณพ.ศ. 2513 จะไม่ได้แน่นอน อาจจะผิดก็ได้พ.ศ. ตอนนั้นอาตมามาอยู่วัดท่าซุงแล้ว แล้วพลอากาศเอกอาทรโรจนวิภาส เวลานั้นเป็นนาวาอากาศเอก เป็นผู้บังคับกองฝึก กอง โรงเรียนการบินที่นครราชสีมา ทราบว่าอาตมาป่วยก็นิมนต์ไปพักที่นั่น ตอนกลางคืนสามีภรรยา ก็ตั้งเจริญพระกรรมฐานอาตมาเป็นคนแนะนำ ขณะที่แนะนำเขาอยู่เมื่อเสร็จแล้วก็ทำสมาธิ ขณะที่ทำสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัท สิ่งที่คาดไม่ถึงก็ปรากฏขึ้น นั่นคือเห็นเป็นพระพุทธเจ้าในปางนิพพาน ยืนสองแถวยาวเหยียด ไปข้างหน้า แล้วก็พนมมือ จึงมีความรู้สึกในใจว่านี่บางทีอาจจะเป็น พระอุปาทานของเรา เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยก้มศีรษะให้ใคร แม้แต่บ้านเรือนเล็กๆที่หลังคาต่ำๆที่พระพุทธเจ้าเข้าไป หลังคาก็สูงขึ้น แต่เวลานี้เราเห็นพระพุทธเจ้ายืนพนมมือ อุปาทานคือกิเลสเขากินใจมาก เมื่อนึกเพียงเท่านี้ก็เห็นภาพหลวงพ่อปานปรากฏขึ้นข้างๆท่านบอกว่าคุณไม่ใช่อุปาทาน ประเดี๋ยวพระพุทธเจ้าองค์ปฐมจะเสด็จมา อีกประมาณสัก5 นาทีก็ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง รูปร่างใหญ่โตมากสูงมาก มาในรูปของปางนิพพาน เดินมาระหว่างช่องกลาง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ก้มศีรษะลงแสดงความเคารพเพราะพนมมืออยู่แล้ว พอท่านเดินมาถึงอาตมา ท่านก็พูดว่าใครจะนั่งที่ไหนวะ ในเมื่อไม่มีที่นั่ง ข้าก็เอาหัวแกเป็นแท่นก็แล้วกัน ก็เลยนั่งบนหัว แล้วท่านก็บอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนที่แกจะเจริญสอนกรรมฐานก็ดี จะพูดธรรมะก็ดี จะเทศก็ดีบอกฉันก่อน ฉันให้พูดตอนไหนจะให้เทศตอนไหนเธอว่าตามนั้น ก็เป็นความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาสอนกรรมฐานก็ดี เทศก็ดี บางทีคิดว่าวันนี้จะพูดเรื่องอย่างนี้ แต่พอพูดเข้าจริงๆเรื่องนั้นไม่ได้พูด ไปพูดอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นลีลาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ การเทศของพระพุทธเจ้ามุ่งเฉพาะบุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้หวังคนทั่วไปคนจะนั่งสักพัน 2,000 5,000ก็ตาม ท่านจะดูจิตใจว่าบุคคลใดจะรับคำเทศนาของท่านได้ จะสามารถบรรลุมรรคผลได้ท่านจะจี้จุดเฉพาะคนนั้น เอาจุดเด่น แต่ว่าคนที่มีความดีใกล้เคียงกัน ก็พลอยบรรลุมรรคผลไปตามๆกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันอาตมาเวลาเทศน์และสอนกรรมฐาน ก็ไม่เคยได้พูดตามที่คิดไว้สักที อาจจะเป็นเพราะท่านดลใจ ถ้าจะถามว่าเป็นที่ชอบใจของคนทุกคนไหม ท่านก็ขอตอบว่าไม่แน่นัก ไม่แน่นักท่านี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านอาจจะจี้จุดเฉพาะคนใดคนหนึ่ง แต่คนบางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดา ก็จึงมาคิดว่าในเมื่อท่านมีพระคุณอย่างนี้ และก็เห็นเป็นปกติจึงคิดจะหล่อรูปท่านขึ้นมา วันหนึ่งจึงอาราธนาพระกรรมฐานเสร็จแล้ว ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆตามความพอใจ เมื่อกลับมาถึงที่คิดว่าสมเด็จองค์ปฐมจริงๆรูปร่างสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านเป็นยังไง ก็ขออาราธนาขอต้องการพบท่าน ท่านก็มาปรากฏพระองค์ให้เห็น ทวดทรงสวยมาก หน้าของท่านอิ่มเหมือนไข่เหมือนกับไข่ แก้มอิ่ม ยิ้มน้อยๆริมฝีปากไม่บุ๋ม ไม่เหมือนพระพุทธรูปที่เขาปั้นกัน พระพุทธรูปที่เขาปั้นกันนี่แก้มตอนปากบุ๋มลงไป ท่านบอกว่ารูปร่างของฉันจริงๆเป็นอย่างนี้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ถ้าต่อมาก็เปลี่ยนรูป ถ้ารูปร่างของฉันในสมัยที่ผ่านแล้วเป็นอย่างนี้ ถ้าเปลี่ยนให้ดู ถ้าถามว่าถ้าจะปั้นรูปของท่าน จะให้ปั้นแบบไหน จะปั้นแบบที่ผ่าน หรือแบบมนุษย์ ถ้าบอกว่าปั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านก็นั่งทำภาพให้ดู เป็นเหมือนพระพุทธรูปปั้น แล้วก็มีเรือนแก้วเป็นพระชินราช ท่านให้ดูตัวรูปจริงๆที่ให้ปั้นไม่เหมือนกับรูปจริง คือไม่เหมือนกับรูปที่เป็นมนุษย์ และก็ไม่เหมือนกับรูปที่นิพพาน แต่ว่าเป็นรูปที่ท่านต้องการ ท่านมาแสดงแบบนั้นอยู่ทั้ง3 วัน ติดติดกัน มานั่งให้เห็นประมาณวันประมาณ1 ชั่วโมง ก็ดูจนละเอียด แต่คิดในใจว่าเราเป็นคนเห็น แต่ช่างเขาไม่ได้เห็น เขาอาจจะปั้นไม่เหมือนก็ได้ จึงขอบารมีของท่านบอกว่าเวลาที่ช่างเขาปั้น ขอได้โปรดไปดลใจเป็นไปตามพระพุทธประสงค์ ท่านก็ยอมรับ จึงได้สั่งให้นายประเสริฐแก้วมณี ปั้นรูปขี้ผึ้งขึ้น แล้วก็บอกว่าบอกลักษณะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วในที่สุดเมื่อเขาปั้นเสร็จก็ไม่ดู เหมือนกับรูปที่ท่านแสดงจริงๆ นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ แต่ว่านายประเสริฐคนนี้ก็เจริญกรรมฐานมโนยิธิได้ แกก็ทำอะไรตามกำลังใจที่แกได้มา แล้วอาตมาก็บอกว่าก่อนจะปั้นให้จุดธูปจุดเทียนก่อน อาราธนาบารมีของท่านก่อนขอให้ท่านดลใจ ให้มือทำตามไปที่ท่านต้องการ <coughs> ความจริงก็เป็นอย่างนั้น ตอนนี้ก็มานั่งนึกอีกทีว่า เรามีพระพุทธรูปทุกองค์ ในสถานที่สำคัญ เราก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่พระบรมสารีริกธาตุโดยมากเป็นขององค์ปัจจุบัน สำหรับพระบรมสารีริกธาตุสำหรับองค์ปฐมเราจะหาได้ที่ไหน กำลังใจก็นั่งนึกคิดว่าเราทำยังไง จึงจะได้พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จองค์ปฐม เมื่อคิดว่าเวลาการนานมาแล้ว พระบรมสารีริกธาตุยังหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เอาขององค์ปัจจุบันบรรจุ ก็ถือว่าเป็นคนละขั้นตอน เป็นคนละองค์ ต่อมาเมื่อขณะที่ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบ ก่อนจะนอนมันก็ไป ให้การไปในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การทัศนาจรไปเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีพรหมก็ดีมันเบื่อเต็มที่แล้ว จืด เวลานี้ไม่ไปไหน ที่ไปจุดแรกคือเทวสภา ไปที่ตรงนั้น ก็ไปไหว้ท่านผู้มีคุณ ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นมาจนชาติปัจจุบัน ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์บ้างเป็นผู้มีคุณบ้างเป็นบิดามารดาบ้างเป็นต้น ไหว้ท่านแล้วท่านก็แนะนำบางอย่าง ที่ทำถูกบ้างผิดบ้าง ที่ไหนถูกท่านก็บอกว่าถูก ที่ผิดท่านให้แก้ไข ก็เป็นว่าไปอย่างนี้ทุกคืน หลังจากนั้นก็เข้าพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ไปนมัสการพระเจ้าที่นั่น พระอรหันต์มีเยอะก็ไหว้ท่าน ออกจากพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้วก็ไปนิพพาน ไปวิมานขององค์สมเด็จปฐมขอโทษองค์ปัจจุบันก่อนพระสมณโคดม ไปนมัสการท่านเสร็จ ถ้ามีอะไรที่ท่านจะบอกท่านก็บอก ถ้าไม่มีอะไรที่ท่านไม่บอกท่านก็เฉยก็นั่งนมัสการด้วยความชื่นใจ หลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปวิมานของเธอ ในเมื่อไปวิมานของอาตมาเองในที่นั้นจะพบพระอรหันต์มาก จะมีพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มีองค์ปฐมเป็นประธาน ทรงให้โอวาทอยู่ทุกวัน เตือนทุกวัน มีอะไรผิดมีอะไรถูกมีอะไรควรทำมีอะไรควรพูด ท่านจะแนะนำ ก็เมื่อกลับมาแล้ว ก็นอน คิดว่าเราจะนอนให้หลับ พอกำลังจิตจะเริ่มเคลิ้ม ก็ได้ยินเสียง ว่าพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จองค์ปฐม เอามาให้แล้วนะ วางไว้ที่ตลับ บนเตียงข้างๆหัวนอน ยินเสียงชัดเจนแจ่มใสมากเหมือนเสียงองค์ปัจจุบัน จึงลุกขึ้นมาเปิดไฟฟ้า ปรากฏว่าที่ตรงนั้นไม่เคยวางตลับ มีแต่วางหนังสือสำหรับดู <coughs> ก่อนหลับ ก็มีตลับพลาสติก แบบปัจจุบันอยู่ลูก ไปเปิดดูเห็นพระบรมสารีริกธาตุองค์โต สององค์ ก็ดีใจว่าเป็นขององค์ปฐมแน่เพราะเราไม่เคยวางไว้ <coughs> ก็เก็บไว้ในที่สักการะบูชาเอาไว้บรรจุท่าน และต้นเหตุเป็นอย่างนี้นะ แล้วต่อมาท่านก็บอกว่า จะทำมณฑปฉันที่ไหน ก็ถามท่านว่าสถานที่ไม่มีแล้ว ด้านหน้าวัดเต็มไปหมด ที่มองเห็นได้ไม่มีมีแต่หลังวัดหลังวัดก็ไม่สมควร <coughs> ท่านก็บอกว่ามีที่สำคัญอยู่ที่หนึ่ง ตอนนั้นก็เวลานั้นกำลังป่วยมาก ก็พยายามให้พระขับรถไป ดูสถานที่ ค่อยๆลงจากรถเดินมันก็จะล้ม แต่ญาติโยมพุทธบริษัทไม่มีใครเข้าใจ เพราะเวลารับแขกเห็นท่าทางพูดท่าทางแข็งแรงนั้นความจริงไม่ใช่ เป็นกำลังพระท่านช่วย หลังจากรับแขกแล้วก็ป่วยอาเจียน ลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหว นี่เป็นอำนาจพุทธานุภาพ สถานที่ตรงนั้นท่านบอกว่าเอาตรงนี้ สถานที่ตรงนั้นมีความสำคัญท่านบอกมีพระบรมสารีริกธาตุสำคัญมาก แต่ความจริงก็เป็นความจริงมีคนเห็นอยู่เสมอ ว่ามีดาวดวงใหญ่ขึ้นจากพื้นแผ่นดินตรงนั้น มีแสงสว่างมาก ลอยไปเหนือยอดไม้น้อยๆวนไปวนมาในวัด แล้วกลับที่เดิม มีคราวหนึ่ง มีพันตรีพงเทพเธอมาอยู่เป็นเพื่อน เธอเห็นเข้าคือเธอก็นั่งรถกวด ว่าดาวดวงนี้จะลอยไปไหนเธอก็วิ่งตามไป วนไปวนมาอยู่พักก็กลับที่เดิม เธอก็มาบอกว่าเมื่อคืนนี้แปลกเห็นดวงดาว ขึ้นจากแผ่นดิน ก็เลยบอกว่านั่นไม่ใช่ดวงดาวเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ถ้าให้สร้างมณฑปตรงนั้น จึงสั่งลุงชิดแก้วแดงเป็นนายช่าง ทำการก่อสร้าง โดยเฉพาะเรือนแก้วบรรดาทั้งพุทธบริษัท องค์ปฐมสร้างหน้าตักสี่ศอกเป็นพระหล่อ หล่อด้วยโลหะ แล้วก็ผสมทองคำ เฉพาะ เพชรที่ประดับเรือนแก้ว หรือว่าผ้าทิพย์เท่าที่ท่านเห็น มีราคา 770,000 บาทเศษ แต่ความจริงไม่ใช่เพชรจริงๆนะอย่าขโมยไปนะ ถ้าแกะมา1 เม็ด ราคาเต็มของเขาจะประมาณ12 หรือ 13 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ซื้อมากเพื่อประดับเรือนแก้วให้สวยเพราะว่าคนใกล้จะตาย คืออาตมาเองใกล้จะตาย อายุครบอายุไขแล้ว ครบอายุไขก็เป็นอายุที่ควรตายก็ทำทิ้งทวน แล้วก็มีคนช่วยมาก มีใครบ้างจะไปขอบัญชีเขามาดู ถ้าเขาคัดไว้ก็จะมาพิมพ์ท้ายหนังสือ มีพลโทสมศักดิ์คณะช่วยมา1 ล้านบาท ที่จำได้นะ นอกนั้นมีใครบ้างก็ไม่ทราบมันเยอะแยะองค์ปฐมนั้นช่วยกันมาก สำหรับพื้น ที่แรกคิดว่า จะใช้คลินิกอะไรไม่ทราบมันสวยๆ แต่ว่าพระ ท่านบอกว่ามันแข็งมาก ต้องสั่งเขาตัดให้พอดี ก็เลยลดล้มความตั้งใจ ก็พอดีพันโทนายแพทย์นพพรกลิ่นสุภา พร้อมด้วยคณะชาวจังหวัดกาญจนบุรี พลโทนายแพทย์นพพรนี่เป็นผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ของพลที่9สนใจเรื่องบุญกุศลมาก ได้ทำตาดำตาขาวของพระพุทธรูปหน้าตัก4 นิ้วมาถวายประมาณ600 คู่เศษ ได้นำนิลก้อนเล็กๆนำมาบอยทำพื้น ก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อมีผู้ศรัทธา นำนิลมาให้ตั้ง1 ตันกว่า เราก็ไม่ควรใช้อย่างอื่น ใช้ขัดพื้นด้วยนิล แทนที่จะเป็นหินขัด หรือว่าจะเป็น หินอ่อน ที่เป็นคลินิก ไม่เป็นแล้ว ใช้นิลเป็นพื้นเป็นพื้นขัด ถ้านิลไม่พอจริงๆเอาอื่นผสม นี่ก็รวมความว่า ความสำคัญเนื่องในการสร้างองค์ปฐม คือว่าคนไม่เคยคิดแต่อาจจะคิดบ้างก็ไม่ทราบ ว่าพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความลำบากมากคือองค์ต้น เพราะไม่เคยมีพระเจ้าเป็นครูมาก่อน ต้องลำบากบุกมาทั้งที่ไม่มีแบบ เป็นเหตุดลใจให้ตั้งใจคิดจะเป็นพระเจ้า ต้องใช้เวลาถึง30อสงไขยกับเศษ จึงจะได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ตอบว่าถามท่านที่ และคนฟังและคนอ่าน ที่คิดไหมว่าพูดอย่างนี้เป็นคนบ้าและคนดี บางท่านจะบอกว่าพระพุทธเจ้าที่ผ่านไปแล้วมีสภาพศูนย์ จะไปคุยกันได้ยังไง ก็ต้องขอตอบว่า ก็ต้องเป็นคนศูนย์เหมือนกัน เมื่อท่านศูนย์ไปแล้วเราก็ศูนย์บ้าง ถ้าศูนย์ต่อศูนย์พบกันก็เป็นสองศูนย์ สองศูนย์ก็มีสภาพกลมเหมือนกันแต่โตเล็กกว่ากันเท่านั้น เมื่อศูนย์ต่อศูนย์คุยกันก็รู้เรื่องกัน ถ้าท่านศูนย์เรายังไม่ศูนย์เราก็คุยกับท่านไม่ได้ ก็รวมความว่าอาตมาก็เป็นคนศูนย์ เพราะหนึ่งศูนย์จากความเป็นหนุ่ม สองศูนย์จากความเป็นคนปกติ มีอาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ แล้วก็สามศูนย์จากความเป็นคนที่คิดว่าไม่ศูนย์ นั่นคือความหวังมีอย่างเดียวคิดว่าเราจะต้องตาย เวลานี้อายุ75ปีตามไปสุทธิ เป็นอายุขัยควรตายแล้ว ไหนๆจะตายก็ทำทิ้งทวน เฉพาะองค์ปฐมราคาเท่าไหร่ไม่ทราบ เฉพาะเพชรที่ประดับ 770,000 เศษ เอาแต่ก็มณฑปทั้งหมดก็จะบุแก้ว ปีกแก้วทั้งข้างนอกข้างในให้คล้ายๆกับวิมานของท่าน ทำแบบคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือน เพราะวิมานของท่านสวยมาก เดี๋ยวจะถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ตอบตามเดิมว่าคนศูนย์นี่มันก็รู้อย่างศูนย์ศูนย์ นี่ก็บอกว่านิพพานมีสภาพศูนย์อาตมาขอย้อนว่า นิพพานมีสภาพไม่ศูนย์ นิพพานจะสูญไปจากความชั่ว จะทรงไว้แต่ความดี ก็หากจะมีคนคล้ายๆว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ก็ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของท่าน ต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างมีความเห็นจะให้เหมือนกันไม่ได้ ถ้าหากว่านิพพานมีสภาพศูนย์จริงๆทำไมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกล่าวอ้างอิงถึงพระเจ้าองค์นั้นพระเจ้าองค์นี้ อย่างคำว่าสัพพปาปัสสะกรณัง ท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่าง สองกุศลสูปสัมปทา จงทำแต่ความดี สามสติตะประโยชน์ปันนังต้องทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนัง พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด พระเจ้าท่านรู้ได้ยังไง ถ้านิพพานมีสภาพศูนย์พระเจ้าจะทำไมจะรู้ว่าพระเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด ก็แสดงว่านิพพานมีสภาพไม่สูญเฉพาะของคนไม่สูญ นิพพานมีสภาพสูญเฉพาะของคนสูญจากนิพพาน รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การหล่อรูปองค์ปฐมนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท นำทองมาถวายกันมาก เป็นกรณีพิเศษ ถ้าการหล่อรูปนี้ก็จะหล่อวันที่ 15 มีนาคม 2535 มีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามยาเป็นประธาน จับสายสิญจน์ ในการหล่อ ความจริงหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นี่ บางท่านอาจจะไม่รู้ ความท่านเป็นพระศูนย์เหมือนกัน คือศูนย์จากการ ยึดตัวยึดยศถาบรรดาศักดิ์ ท่านเป็นสมเด็จ ท่านไม่เคยแสดงความพระองค์เป็นสมเด็จเลย ไม่เคยถือเนื้อถือตัวถือไปกันเองทุกอย่างกับทุกคนที่ไปหาไม่มีมานะทิฏฐิ และมีความเข้าใจเรื่องของคน มีความเข้าใจเรื่องของใจคน อย่างคุณพลโทสมศักดิ์สืบสงวนพลโทนะ เคยไปกับหมอรัตดา ไปหาท่าน ท่านจะวัดอยู่บนกุฏิ แล้วก็ ทั้งสองคนก็ไปคอย เมื่อถึงเวลาไม่ลงมาท่านไม่ลงมา ทั้งสองคนก็บอกว่าในเมื่อท่านจะวัดเราก็กลับเถอะพูดเบาๆเท่านั้นเสียงก็แรมเปิดประตูหน้าต่าง แล้วท่านก็ลงมา อาตมาเคยปรึกษากับมหาวิจิตรเรื่องจะทำบุญวันเกิดของท่าน ปรึกษากันที่ซอยสายลม ว่าเราคิดจะทำอย่างนี้ ให้ไปกราบเรียนให้ท่านทราบ ว่าอันไหนท่านตัดเราก็ตัดตามท่าน อันไหนเราให้เติมเราก็เติมตามท่าน ถ้าเสร็จแล้วก็ไปหาท่านท่านนั่งรอรับอยู่ ท่านยังไม่ขึ้นกุฏิเมื่อกราบก็เงยหน้าขึ้นมา ท่านก็บอกว่าปีหน้าจะทำอะไรก็บอกนะทำตามทุกอย่างแหละ นั่นคุยกันที่ซอยสายลม ถ้าท่านอยู่ตรงวัดสามยาทำไมจึงรู้ ก็เป็นว่าสมเด็จพุทธโฆษาจารย์นี่มีความสำคัญมาก เป็นประธานการหล่อพระคราวไรไม่เคยเสีย คราวหนึ่งลมแรงจัด ช่างบอกว่าถ้าลมแรงแบบนี้การเททองลำบาก ยังไงไงพระต้องเสียแน่ต้องมีเว้ามีโบมีแหว่ง แต่เธอก็พยายามทำไปด้วยความลำบากจนเสร็จ ตอนเช้าตรู่ช่างที่สมเด็จพระโฆษาจารย์สับสายสิญนะ ตอนเช้าตรู่ช่างรีบไปทุบหุ่น ไม่อยากคนอื่นเห็นคิดว่าถ้าเสียก็รีบเก็บ แต่ที่ไหนได้บรรดาท่านพุทธบริษัทพระทุกองค์เรียบร้อยเกือบไม่ต้องแต่งช่างดีใจจนน้ำตาไหล ที่ขอท่านหลายจึงมีความเข้าใจว่าพระสมเด็จพระโฆษาจารย์สัมมยาเป็นพระที่มีสภาพศูนย์เช่นเดียวกันอาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเล่าสู่กันฟังก็แค่นี้ขอจบเพราะเวลาหมด ได้กี่นาที เหลือประมาณครึ่งนาทีนะขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาพุทธท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังก็ตามผู้อ่านก็ตามจงมีแต่ความสุข ปรารถนาสมหวัง รวยตลอดชาติทั้งชาตินี้และชาติหน้า ถ้าใครต้องการหวังนิพพานก็ได้นิพพานสมความปรารถนา ใครไม่อยากไปนิพพานก็ขอให้รวยตลอดทุกชาติสวัสดี